สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีตุล และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ ความรักของชาวราศีตุลเป็นอย่างไร เรามาดูกันเลยนะ อ่ะ อันนี้ติดมาสองใบโอเค ความรักของชาวราศีตุลเป็น ชาริออต กับเด็กถือไม้ ชาริออต มหาดเล็กถือไม้ คือโอเคแหละคุณกำลังพบรักกับใครสักคนหนึ่งนะกำลังเรียนรู้ทำความเข้าใจทำความรู้จักแต่คุณเองก็ว่ารู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองนะ กำลังพบความรัก อืม ชาริออตมันเป็นเรื่องของ แหมมันจะกล้าก็ไม่กล้านะกล้ากล้ากลัวกลัวใช่ป่ะ เออมันต้องแข่งขันต้องช่วงชิงมันก็กล้ากล้ากลัวกลัวนะมหาดเล็กถือไม้เนี่ยเป็นลักษณะของรักแรกลองคบคบกันไปก่อน เพราะฉะนั้นมันมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าไอ้ความรักครั้งนี้มันจะผ่านผ่าน รุ่ร่วงไปด้วยดีไหมสำเร็จดีไหมแต่ตอนนี้เหมือนคุณอยากจะจีบอยากจะคบอยากจะทำความรู้จักแต่ใจก็ไม่กล้า ไม่มั่นใจที่จะไปบอกรักหรือไม่มั่นใจที่จะแสดงความรักบางสิ่งบางอย่าง ไอ้คำว่าบางสิ่งบางอย่างเนี้ยคืออยากจะลึกไปมากกว่านี้อยากจะจับมืออยากจะ สัมผัสจับผมอะไรอย่างนี้นะอยากจะไปถูกเนื้อต้องตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณก็ไม่มั่นใจกล้ากลัวๆว่ากลัวเขาปฏิเสธกลัวเขาจะไม่ชอบกลัวว่าลุ่มล่ามมั่งกลัวว่าจะเก็บทรงไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยเก็บอาการไม่อยู่ มันก็หวาดกลัวไปหมดแหละมันเหมือนการพบครั้งแรกออกเดทครั้งแรกอะไรเงี้ยมันก็จะมีความหวาดหวั่นหวาดกลัว มามันกลัวไปซะทุกอย่างอะเดี๋ยวเขาไม่รักเดี๋ยวเขาไม่ชอบเดี๋ยวเขาหาว่าเราเป็นอย่างนั้นหาว่าเราเป็นอย่างนี้มันเป็นเรื่องของการเก็บทรงเก็บอาการแต่ใจลึกๆแล้วรู้สึกว่าสั่นไหวนิดหนึ่งนะไม่ค่อยมั่นใจ โอเคแหละทีนี้เรามารู้แล้วว่าความรักราศีราศีตุลเนี่ย บางคนบางท่านได้พบรักได้ออกเดทแล้วส่งผลอย่างไร โอ้เครียดเลยใช่ไหมเนี่ยเครียดนอนไม่หลับเลยครับ กังวลเครียด มันเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตถ้าคุณจะจีบเขานะมันเป็นการตัดสินใจ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือต้อง คุณต้องตัดสินใจแล้วว่าคุณต้องตรงตรงไปตรงมาแหละคือเขาต้องบอกไปตามตรงอะรักก็บอกรักชอบก็บอกชอบอยากจะขอเป็นแฟนแล้วเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น คุณต้องบอกไปตรงๆอ่าในเมื่อคุณไปพบรักไปเจอเจอคนที่ถูกใจแล้วคุณยังกลัวว่าถ้าคุณ บอกไปแล้วเขาจะไม่เขาจะเขาเรียกว่าอะไร ไม่ตอบรับเราใช่ไหมเขาอาการท่าทีเขาจะเปลี่ยนไปอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าคุณก็กลัวมันเป็นอาการของความกังวลและความกลัวไปต่างๆนานาแต่สุดท้ายแล้ว ราชาดาบก็บอกว่า คุณไม่ต้องทำอะไรมากหรอก คุณก็แสดงความเป็นตัวคุณนั่นแหละตรงไปตรงมามีความชัดเจน แล้วสิ่งต่างๆมันจะดีขึ้น แต่แน่นอนแหละทุกคนย่อมมีภาระมีสภาวะของความกังวลใจกินไม่ได้นอนไม่หลับ มันตื่นเต้น ใช่ปะ มันไม่รู้ว่าหนทางของวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไงวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงอนาคตจะเป็นยังไงมันเครียด อ่าแต่ราชาราชาดาบก็บอกแล้วคุณไม่ต้องเครียดมาก คุณก็เป็นตัวคุณอย่างนั้นแหละ เปิดเผยตรงไปตรงมามีอะไรก็บอกเขาไปเลย หน้าที่ของเราคือบอกรักเขาแต่ส่วนเขาจะรักเราไหมมันก็เป็นหน้าที่ของเขา อ่า เราก็ต้องทำใจว่าครึ่งๆแหละว่า เราไม่สามารถที่จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของใครได้ เพียงแต่เรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความรู้สึกบอกรักคนอื่นได้ อ่า ถ้าเราเข้าใจตรงนี้นะอืมเหตุการณ์ก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีเรามาดูกันแนวโน้มในอนาคตความรักของคุณเป็นอย่างไร เอาสองอันเลยละ ดาบมาหมดเลยโอ้โห ไพ่บอกว่าลุยเลยครับตัดสินใจลุยครับถ้าคุณรักถ้าคุณชอบคุณอยากจะจีบสั่งลุยเลย อัศวินดาบมาพร้อมกับเด็กถือดาบคุณรู้แล้วเนี่ยว่าคุณรู้แล้วว่าคุณจะจีบเขายังไงคุณจะคบเขายังไงคุณหาหนทางคุณรู้แล้วว่าคุณจะจัดการกับความรักของคุณในครั้งนี้ยังไงเพียงแต่ขอให้คุณลงมือปฏิบัติตามที่คุณคิดไว้นั่นแหละ ราชาดาบอัศวินดาบเด็กถือดาบ ลุยเลยครับจัดการเลยครับในความรักครั้งนี้ อ่าแต่ชาริออตมันยังมีความว่า แหมกลัวเขาจะกลัวหน้ากลัวหน้าแตก กลัวหน้าแตกไม่มั่นใจกลัวเขาไม่ตอบรับแต่เราก็รู้ได้ไงเรายังไม่รู้เลยใช่ไหม ว่าผลมันจะเป็นยังไงแต่สุดท้ายแล้วราชาดาบก็บอกแล้วอย่างที่บอกผมเน้นย้ำครั้งที่สามเลยว่าเป็นตัวของตัวเราเป็นตัวของตัวเองอย่าไปเสแสร้งอย่าไปแกล้งทำมีความชัดเจนรักก็บอกรักไปเลยเพราะเพราะบางทีเราเราไม่รู้หรอกว่าเขาก็แอบรักเราอยู่ในใจด้วยเหมือนกันเขาก็กลัวสภาวะเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่ารอใครอ่ะเปิดก่อน แต่ไพ่เนี่ยอาจจะเป็นบอกให้คุณเปิดเปิดก่อนก็ได้แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จ เขาเองเขาอาจจะคิดเหมือนคุณก็ได้อยู่ในสภาวะเดียวกันก็ได้แต่ก็รอว่าจังหวะใครจะช่วงชิงเปิดก่อน ต่างคนก็ต่างเก็บทรงนะสงวนท่าที อืมมันก็เลยทำให้เราต้องเครียดนอนไม่หลับแหม อยากจะได้มาครอบครองเนี่ยมันต้องฟันฝ่านะต้องฟันฝ่าแย่งชิงต้อง ท้าทายต้องต่อสู้ต้องทำอะไรตั้งหลายหลายอย่าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเด็กถือดาบมหาดเล็กถือดาบหรือคุณนางถือดาบใบสุดท้ายนั้นคุณรู้แล้วว่าคุณจะจัดการกับวิกฤต ต้องเรียกว่าวิกฤตอะไรวิกฤตความรักคุณจะแย่งเข้ามายังไงจะช่วงชิงเข้ามายังไงจะจัดการเข้ามายังไงเอาแหละทีเนี้ยก็เป็นเรื่องของคุณแล้วแหละ คุณรู้แล้วแหละว่าคุณจะทำไงถึงเวลาที่ต้องลงมือปฏิบัติแล้วตราบใดตราบใดที่ความรักนี้ยังอยู่ในศีลในธรรม เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวอะไร อ่า โอเคนะครับจบแล้วกับชาวราศีตุลนะโอ้โหนี่คลิป อ่านง่ายมากเลยในเรื่องของความรักมันเท่ากับว่ามันเหมือนเห็นฉากต่อฉากใบต่อใบเลย เห็นมันเห็นเรื่องราวเลยว่าเฮ้ยความรักมันเป็นความรักครั้งแรกหรือเจอคนที่ถูกใจมันมักจะประมา อืมชาริออตเด็กถือไม้อยากจะคบอยากจะเรียนรู้ อืมกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะมันขนาดนั้นเลย เออแต่ถึงเวลาแล้วมันต้องกล้าแสดงออกกล้าที่จะบอกกล้าที่จะทำให้เขารู้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะไพ่ไพ่ชุดเนี้ยมันก็อาจจะเป็นบ่งบอกไว้ว่ารักเขาครั้งเดียวหรือเปล่า อืมเพราะบางทีบางครั้งเรายังไม่รู้เลยว่าคนรักเขาเป็นแบบไหนเขายังไงบางคนบางท่านไปแอบรักคนที่มีศักดิ์สูงกว่ามีฐานะสูงกว่า อย่างเงี้ยมันก็จะ กินไม่ได้นอนไม่หลับมันไม่รู้จะบอกยังไงมันไม่รู้จะสู้ยังไงมันไม่รู้จะเข้าหายังไง อืมแต่เชื่อว่าถ้าความรักมันเป็นอะไรที่มันบริสุทธิ์ใจคุณจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาแห่งนี้ไปได้แล้วคุณจะเข้าใจว่าไอ้ความรักที่แท้จริงอะมันรักคือการให้และการเสียสละการที่เห็นคนที่เรารักมีความสุขสักวันหนึ่งคุณจะเข้าใจในรูปประโยคนี้ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าใจในรูปประโยคนี้คุณจะมีความสุขกับความรักมากยิ่งขึ้นและคุณจะเข้าใจว่าการแย่งชิงมาการได้มาบางครั้ง มันก็เป็นวิถีทางที่ไม่โอเคสักเท่าไหร่นัก แต่เมื่อไหร่ถ้าคุณสองคนมีใจเปิดกัน มีความสัมพันธ์ลิงก์หากันเมื่อไหร่นั้นน่ะความรักมันจะเป็นความรักที่ดีไม่เหนื่อยเป็นความรักที่แบบว่าไม่ต้องวิ่งตาม โอเคนะครับจบแล้วกับชาวราศีตุลนะในหัวข้อความรักใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับ ในผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ